มาเริ่มกันด้วยเรื่องที่หลายคนอาจตกใจ นายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีของเราได้ออกคำสั่งสำคัญจากกระทรวงมหาดไทย ห้ามการเล่นพนันโป๊กเกอร์อย่างเด็ดขาด และที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือเขายังไม่ทราบข่าวการลาออกของ แพทองธาร จากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เลยด้วยซ้ำแต่เดี๋ยวก่อนนี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ซับซ้อนมากกว่านี้ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาดไปเลย ลองนึกภาพวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเถอะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายอนุทินเดินทางกลับหลังจากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือเรียกสั้นๆว่ากตร.รอบแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวพากันถามถึงผลการประชุมรวมถึงมาตรการต่อสู้กับแก๊งสแกมเมอร์ที่กำลังฆ่าชีวิตคนไทยไปวันแล้ววันเล่านายอนุทินก็บอกสั้นๆว่านายกรัฐมนตรีไม่อยากพูดเองเดี๋ยว ให้โฆษกตำรวจเป็นคนแถลงแทนถามต่อเรื่องนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้ว หรือยังพอได้คำตอบแค่ยังประชุมตั้งแต่เช้าก่อนที่นายอนุทินจะเดินจากไปอย่างรวดเร็ว และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจมากขึ้น ผู้สื่อข่าวรายงานต่อว่าวันนั้น เองมีการประกาศคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ สามหนึ่งเจ็ดเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกำหนดหลักเกณฑ์ในการอนุญาตเล่นการพนัน โดยนายอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้ลงนามเองสาระสำคัญ ก็คือห้ามอนุญาตให้เล่นพนันไพ่โป๊กเกอร์หรือไพ่เพโดยสิ้นเชิง เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจสำหรับคนที่ยังไม่คุ้นเคยโป๊กเกอร์หรือไพ่เพคือเกมไพ่ที่มีกฎง่ายๆแบบหนึ่งที่ผู้เล่นต้องใช้กลยุทธ์ในการทายไพ่และชนะด้วยเงินรางวัลแต่ปัญหาคือมันมักถูกนำมาใช้ในการพนัน ซึ่งอาจนำไปสู่ กูการเสพติดและปัญหาสังคมต่างๆ เช่น การสูญเสียเงินทอง หรือแม้แต่การปล่อยตัวร้ายเพื่อเอาเงินมาเล่น แม้ว่าจะดูเป็นเรื่องปกติแต่ถึงตรงนี้คุณอาจสงสัยว่าทำไมต้องห้ามอย่างเด็ดขาดล่ะ เพราะนี่สืบเนื่องมาจากนโยบายสำคัญของรัฐบาลเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศต่อรัฐสภาโดยเน้นย้ำถึงการปราบปรามการพนันผิดกฎหมายทุกประเภทอย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นการพนันรูปแบบไหนก็ตาม รวมถึงไม่สนับสนุนให้ธุรกิจพนันถูกกฎหมายไม่ว่าจะเป็นสลากกินแบ่งหรือแม้แต่ Entertainment Complex ที่มีธุรกิจพนันผสมอยู่และที่สำคัญคือการพนันที่แฝงอยู่ในรูปของกีฬาเช่นโป๊กเกอร์ที่อาจดูเหมือนเป็นเกมกีฬาแต่จริงๆ แล้วเป็นเครื่องมือสำหรับการเดิมพันแบบลึกลับ เพื่อให้งานของกระทรวงมหาดไทยสอดคล้องกับนโยบายนี้ นายอนุทิน จึงใช้สิทธิตามมาตรา สิบเจ็ด ของพระราชบัญญัติการพนันพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ยกเลิกคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งออกเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และประกาศให้งดอนุญาตการเล่นพนันเหล่านี้ โดยสิ้นเชิงตั้งแต่วันที่ออกคำสั่งคือ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดช่องว่างทางกฎหมายที่อาจถูกใช้ประโยชน์โดยคนร้าย แต่พอมาถึงตรงนี้คุณคิดว่าการห้ามแบบนี้จะแก้ปัญหาพนันได้จริงหรือเปล่า บางคนอาจเห็นด้วยเพราะมันช่วยลดการเสพติดและปกป้องครอบครัวแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ที่ว่าการปิดกั้นแบบนี้อาจทำให้การพนันย้ายไปอยู่ในเงามืดมากขึ้นหรือแม้แต่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเช่นการสูญเสียรายได้จากนักท่องเที่ยวที่ชอบเล่นเกมแบบนี้และที่สำคัญยิ่งกว่านายอนุทินไม่รู้เรื่องการลาออกของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งอาจสะท้อนถึงความตึงเครียดทางการเมืองในช่วงนี้คุณเห็นด้วยกับนโยบายนี้หรือไม่มันจะช่วยแก้ปัญหาพนันได้จริงๆหรือเป็นแค่การแอ ก็ขายผิวเผินและการที่นายอนุทินไม่ทราบข่าวการลาออกนี้บอกอะไรเกี่ยวกับสภาพทางการเมืองไทยในขณะนี้มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นกันเถอะ